สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
จ้าสวัสดีจ้าเจอรี่ มาก็ดีเลยนี่พี่มีเรื่องดีๆจะเล่าให้ฟังมาดูนี่นะเนี่ยเจอรี่เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าวิตามินเนี่ยนะถ้าหากว่าเราได้รับเนี่ยมันจะช่วยบำรุงสายตาเราด้วยนะนี่
ยังไงอะครับ
เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราได้รับวิตามินที่มีประโยชน์นะมันจะช่วยบำรุงสายตาและยังช่วยชะลอความเสื่อมของตาอีกด้วยแต่โดยมากเราจะรู้เพียงว่าการรับประทานวิตามิน เอ เป็นประจำจะช่วยให้มีดวงตาสวยสายตาดีเพราะวิตามิน เอ เกี่ยวข้องกับสายตาโดยตรงแต่เจอรี่รู้ไหมว่าถ้าเราขาดวิตามินอื่นๆอย่างเช่นวิตามิน บี หนึ่ง ก็จะส่งผลให้ประสาทที่ทำหน้าที่นำภาพไปสู่สมองเกิดความผิดปกติหรือถ้าเราขาดวิตามิน อี ก็จะส่งผลให้จอรับภาพของตาเสื่อมได้จ้ะ แต่อาการเหล่านี้ป้องกันได้โดยเลือกทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน อี และ บี หนึ่ง ได้แก่ ตับ นม ถั่วต่างๆ ไข่แดง ข้าวสอมมือ เต้าหู้ เนื้อหมู งา และกระเทียมจ้ะ
พี่โชคดีนะครับอาหารที่พูดมาทั้งหมดเป็นอาหารที่ผมเลือกทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
อืม อือฮึ
ดวงตาผมได้สดใสอย่างนี้ครับ
จ้าพ่อตาใส จ้ะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวโตขึ้นด้วยเหมือนกันเนาะ
ไม่นะครับผมว่าตอนนี้ผมว่า
สนับสนุนรายการโดยห้างแว่นท็อปเจริญ